อ้าวมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ ว
โอ้
นี่
เห็นไหมใหญ่กว่าไข่ไก่ไหม
เห็นไหม
ใหญ่มาก
นี่เป็นวิธีที่จับไข่อย่างถูกต้องที่คุณหมอจับ น้องคุณดีรู้ไหมเขาไข่จระเข้นี่เขาห้ามพลิกนะ
พวกนี้เวลาพลิกปุ๊บเนี่ยตัวอ่อนมันจะโดนทับแล้วก็ตายคือไข่ไก่เนี่ยแม่ไก่มันจะพลิกได้
เขาจะพลิกของเขาเอง
แต่ว่าพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาฝังกลบปุ๊บจะไม่ยุ่งเลยไข่จะไม่มีการพลิกอีกเลยจนกว่าจะ ฟักออกมาเป็นตัวคราวนี้ถ้าเราไปจับแล้วเราพลิกซ้ายพลิกขวาโดยที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ยังไงเนี่ยหยิบออกมาปุ๊บเราก็หมุนดูเงี้ยอย่างเงี้ยไข่อาจจะไม่ฟักละไข่อาจจะตายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจับไข่ของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยต้องระมัดระวัง
ทำไมมันเยอะจังคะ
ยังไม่เยอะปกติที่นี่ เฉลี่ยอยู่ที่ 35 จนถึง 98 ฟองแม่เดียวการกำหนดเพศของจระเข้โดนกำหนดโดยอุณหภูมินะครับคุณหมอ
ครับ
ทีนี้ด้านอุณหภูมิเนี่ยต้องให้คุณหมออธิบาย
คือโดยปกติแล้ว ในจระเข้นะเพศเขาเนี่ยถ้าอุณหภูมิสูงจระเข้จะฟักออกมาเป็นเพศผู้เยอะกว่าเพศเมีย คราวนี้ถ้าอุณหภูมิต่ำก็จะได้เพศเมียมากกว่าเพศผู้ซึ่งจุดอุณหภูมิที่เราบอกก็คือประมาณ31องศา
ครับผม ใช่ครับ
ถ้ามากกว่า31องศาขึ้นไปไข่ที่ฟักออกมาก็จะกลายเป็นตัวผู้เยอะตัวเมียน้อย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ในต่างประเทศที่อุณหภูมิเย็นสัก25องศาเงี้ยไข่จระเข้เนี่ยก็จะเป็นตัวเมียมากกว่าตัวผู้แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเก็บไข่มาเนี่ยเราสามารถกำหนดเพศได้ว่า เราอยากให้มีเพศเมียเยอะขึ้นนะเพราะเรามีเพศผู้เยอะแล้วเราก็สามารถ
ใช่ครับ
กำหนดได้ตรงนี้เรามันถือว่าเป็นข้อดีของการเก็บไข่ออกมานะครับหนักไหม
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
หนักไหม หนักเนาะ
นี่ค่ะไข่จระเข้หนูได้จับด้วยดูสิ